สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับดิฉันรัฐพร พิลาวรรณ วันนี้จะมาพูดให้ความรู้เรื่องมลภาวะของเสียงค่ะ ปัจจุบันนี้สิ่งแวดล้อมตามตามธรรมชาติของเราหลายอย่างกำลังถูกทำให้อยู่ในสภาพเป็นพิษ หรือที่เรียกกันว่า มลภาวะของสิ่งแวดล้อม ซึ่งหมายถึงสภาพของสิ่งแวดล้อมที่มีพิษเจือปนอยู่มากจนถึงขีดที่สามารถเป็นอันตรายต่อร่างกายของเรา ซึ่งสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้แก่ มลภาวะของน้ำ มลภาวะของอากาศ มลภาวะของเสียง มลภาวะของดินเป็นต้น เรื่องของมลภาวะของสิ่งแวดล้อมนี้ทางรายการของเราและได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมไปบ้างแล้วนะคะสำหรับวันนี้เรื่องที่จะคุยกับท่านในขณะนี้คือมลภาวะของเสียงค่ะคำว่ามลภาวะของเสียงนะคะ หมายถึงสภาพแวดล้อมไม่ใช่ค่ะ สภาพของเสียงเป็นพิษอันเนื่องมาจาก มีความดังเกินที่หูจะทนได้ ซึ่งจะทำให้อวัยวะและประสาทรับฟังเสียงของเรามีอาการผิดปกติ เสียงที่ดังติดต่อกันเป็นเวลานาน แม้ว่าจะดังไม่มากนัก แต่ก็ทำให้ผู้ฟังรู้สึกหนวกหูและอารมณ์หงุดหงิดได้ สภาพเช่นนี้ก็กล่าวได้ว่ามีมลภาวะของเสียงเกิดขึ้น มลภาวะของเสียง มีผลนำให้ประสาทรับฟังของเราถูกรบกวนจนเกิดอาการผิดปกติ เช่น หูตึงหรือหูหนวกได้ค่ะ ขณะที่เรารับฟังเสียงที่มีสภาพเช่นนี้ มักจะเกิดอารมณ์หงุดหงิด เช่น ที่บ่นกันว่าหนวกหูเป็นต้น สิ่งแวดล้อมในสมัยก่อน มักจะได้ยินเสียงนกร้อง เสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ใบหญ้า เสียงล้อของเกวียนเสียดสีกับเพลง เสียงเหล่านี้น่าฟังมัก น่าฟังนัก น่าฟังมากเลยค่ะ มีความไพเราะและไม่ดังเกินไป แต่ปัจจุบันสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเปลี่ยนไปมาก มียวดยานพาหนะที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ เช่นรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ เรือยนต์ เป็นต้น มีโรงงานอุตสาหกรรมที่มีเสียงอึกกระทึกของเครื่องจักร บ้านเรือนและอาคารบางแห่งที่เปิดเครื่องเสียง วิทยุโทรทัศน์ดังเกินความจำเป็น เป็นต้น เสียงที่เราได้ยินได้ฟังในปัจจุบันมักจะเป็นเสียงอึกกระทึกที่ไม่น่าฟัง และดังจนรบกวนประสาท ซึ่งเป็นเสียงที่มีสภาพเป็นพิษ จึงกล่าวได้ว่าปัจจุบันนี้เรากำลังได้รับอันตรายจากมลภาวะสิ่งแวดล้อมที่หลีกที่หลีกเลี่ยงได้ยากมากอย่างหนึ่งคือมลภาวะของเสียง และเป็นและเป็นเรื่องค่ะที่ทุกคนควรทราบ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในเมือง ทั้งนี้เพื่อจะได้หาทางหลีกเลี่ยงป้องกัน และแก้ไขไม่ให้เกิดปัญหามลภาวะของเสียง หรือลดปัญหานี้ให้น้อยลง ในทางวิทยาศาสตร์ถือว่า เสียงที่เกิดจากการสั่นของวัตถุและอากาศ เสียงจะเดินทางไปสู่หูฟังของผู้ฟัง ได้ต้องมีอากาศกั้นอยู่ระหว่างหูกับต้นกำเนิดเสียง นั่นหมายความว่า เสียงเดินผ่านสูญญากาศไม่ได้ ภายในหูของเรามีอวัยวะที่รับการสั่นสะเทือน และมีระบบประสาทที่จะแปลความหมายการสั่นสะเทือนเป็นเสียงต่างๆ อวัยวะรับการสั่นสะเทือนชิ้นแรกภายในหูของเราคือแก้วหูค่ะ ซึ่งมีลักษณะเป็นเยื่อบางๆ ปิดรูหูอยู่คล้ายกับหนังกองที่ขึงตึง เมื่อต้นกำเนิดเมื่อต้นกำเนิดของเสียงนะคะ สั่นสะเทือน เคลื่อนการสั่นสะเทือนขึ้นของการสั่นสะเทือนนะคะ จะส่งผลมากับอากาศเข้าไปในรูหู และทำให้แก้วหูสั่นสะเทือน อำนาจการสั่นสะเทือนนี้จะถูกส่งต่อยังอวัยวะชิ้นอื่นๆ ภายในหูส่วนกลาง และส่งไปยังประสาทรับฟังเสียง เสียงที่ดังมากแก้วหูจะสั่นด้วยช่วงที่กว้างมาก ระดับเสียงที่สูงมาก แก้วหูจะสั่นด้วยความถี่มาก นั่นหมายความว่าเสียงที่ดัง และมีระดับเสียงที่สูงมาก แก้วหูเราก็จะทำงานมากและทำงานหนักที่สุดเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ ลองคิดดูสิคะว่าขณะที่ท่านได้ยินเสียงอึกกระทึกอยู่เป็นเวลานานๆ แก้วหูของท่านคงจะสั่นด้วยความรุนแรงเป็นเวลานาน ประสาทรับฟังเสียงก็ต้องถูกกระตุ้นอย่างรุนแรงอยู่ตลอดเวลานะคะ ในสภาพเช่นนี้เราจะรู้สึกอย่างไร ท่านจะมีอารมณ์หงุดหงิดแน่นอน แต่ถ้าท่านอยู่ใน สิ่งแวดล้อมเช่นนี้ อาจทำให้เราหูตึง คือเคยชินกับเสียงดังมาก เมื่อใครพูดด้วยก็จะพูดเสียงดังๆ จึงจะได้ยิน นอกจากนี้ทำให้หูของท่านผิดปกติไปแล้ว อาจและอาจจะถึงอาการหูหนวกได้ในที่สุดค่ะ การสั่นสะเทือนที่มีช่วงกว้างมาก จะเกิดเสียงดังมาก แต่ถ้าเราอยู่ไกลจากต้นกำเนิดเสียงที่ได้ยินที่มีความดังน้อย ดังนั้นในการกำหนดความดังของเสียงจึงพิจารณาพิค่ะ จึงพิจารณาในรูปของความเข้มข้นของเสียงที่หูได้รับ ซึ่งขึ้นอยู่กับพลังงานของเสียงที่มาถึงหู และ กำเนิดเป็นมาตรฐานของความดังนี้ขึ้นมา เช่นเสียงที่เบาที่สุด หูคนปกติสามารถกำหนดได้มีความดัง ศูนย์ เดซิเบล เสียงเปิดหนังสือพิมพ์มีความดัง สามสิบ เดซิเบล เสียงพูดธรรมดามีความดัง หกสิบ เดซิเบลค่ะ เสียงบนท้องถนนที่มีการจราจรแน่นหนามีความดัง แปดสิบ เดซิเบล เสียงเครื่องจักรในโรงพิมพ์มีความดัง หนึ่งร้อย เดซิเบล เสียงฟ้าร้อง เสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องบินไอพ่น ขณะที่ ขณะขึ้นจากสนามบินนะคะ มีความดัง หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล และเสียงที่ดังที่สุดที่หูเราจะทนได้ มีความดัง หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล เป็นต้นค่ะ ตามข้อกำหนดขององค์กรอนามัยโลก ระบุไว้ว่า เสียงที่ปลอดภัยต่อกระบวนการรับฟังของเราควรมีความดังไม่เกิน แปดสิบ เดซิเบลค่ะ เมื่อได้ยินวันละ แปด ชั่วโมง ความดังของเสียงที่มากกว่านี้ ถือว่าสภาพเป็นพิษค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้หูของคนเราผิดปกติไปได้ ท่านผู้ชมเคยได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ที่ซ่อท่อไอเสียแตกไหมคะ เสียงเกิดขึ้นนั้นมีความดังอยู่ในสภาพเป็นพิษค่ะ ซึ่งสามารถทำอันตรายต่อหูของเราได้ การแก้ไขมลภาวะของเสียงเป็นพิษ อาจทำได้ดังนี้คือ จะต้องกำจัดต้นกำเนิดของเสียงอึกกระทึกนั้นไปหมด และอีกวิธีหนึ่งคือหลีกเลี่ยงไม่อยู่ใกล้กับบริเวณที่มีมลภาวะของเสียง การกำจัดต้นกำเนิดอึกเสียงของเสียงอึกกระทึกนั้นนะคะทำได้โดยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียงพยายามลดความดังของเสียงให้น้อยลงเช่น รถยนต์ที่ท่อไอเสียแตกก็ควรเปลี่ยนใหม่ซะ โดยไม่ปล่อยให้เสียงรบกวนชาวบ้าน ผู้ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ควรเร่งความเร็วมากนัก เมื่อผ่านย่านชุมชน และควรใช้ท่อไอเสียที่มีสิ่งลดความดังเสียงเป็นต้น สำหรับการหลีกเลี่ยงมลภาวะของเสียงนั้น คือไม่ตั้งบ้านเรือนอยู่ในบริเวณที่มีเสียงอึกทึก เช่นโรงงานอุตสาหกรรมริมถนนใกล้สนามบินเป็นต้น อย่างไรก็ดี การใช้แผ่นกั้นเสียงหรือที่เรียกกันว่า Air Cruise Acoustic Board อะไร เอาใหม่ค่ะ Acoustic Board ค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์คล้ายกระดาษชานอ้อย ซึ่งเต็มไปด้วยรูที่ไม่ทะลุอยู่ด้านหน้า แผ่นเสียงนี้จะถูกกลืนพลังเสียงให้น้อยลง ดังนั้นเมื่อนำมากั้นเป็นผนังห้องด้านที่กำเนิดเสียงอยู่ จะทำให้ความดังของเสียงที่ถูกหูของเราลดน้อยลงได้บ้าง ค่ะ เรื่องของมลภาวะของเสียงที่คุยกับท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ จะขอจบลงแค่นี้ค่ะ หวังว่าท่านคงไม่เปิดทีวีดังเกินความจำเป็น ซึ่งจะเป็นการช่วยลดมลภาวะของเสียงให้กับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ